โปรหรือครับ โปรอยู่ปะ อุ้ยแม่ราคาราคาดีนะ ยกลูกแค่ สองพันเก้าร้อยเองอะถ้าถ้าเป็นงานเมกาหนูขายอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้างานเมกางาน ยู เอส ยืดดำขายอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนั้นเป็นเบอร์เบอร์สามด้วย
โอ้โห อุ๊ยเดี๋ยวขอถ่ายก้อนหน่อย
อันนี้ลูกค้าขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายให้เห็นตัวเลยแอดพิง
เออ มา
บอยอะตัวแรกอะ ได้เลยได้เลยคุณแม่ตัวแรกมาฟาดมาเลยโปะ บอยนะคะ
เออ ตอนนี้แป๊บนึง
ลูกค้ายืดดำรวมชายรวมหญิงนะ
ค่ะ
บอกก่อน ยืดดำรวมชายรวมหญิงแต่ว่าก็ขวัญใจอะไรคนนะไปบูหนูขายยกลูกตอนนี้ราคาถูกอยู่แล้วแหละ สองพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าจ๋าวันนี้จะให้แบ่งครึ่งลูกนะพี่แบ่งครึ่งครึ่งเลยนะ
ยกก้อนก็ถูกแล้ว
ยกก้อนถูกแล้วแบ่งครึ่ง่ลูกยี่สิบ
ใช
ยี่สิบกิโลพันห้าแม่
เอาลงมาหน่อย
ไม่รวมค่าส่ง นะคะราคาไม่รวมค่าส่งนะลูกค้าวันนี้แบ่งให้ครึ่งลูก หนึ่งพัน ห้าร้อย นะคะ
ทวน
แบ่งครึ่งลูกให้เอาแค่พันห้า
นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาททวนลูกค้าใครอยากได้ครึ่งลูกไปไม่ถึงเต็มลูกเอาแค่นี้
ใครอยากเอาใครเอาเอาเอาถูกเอาถูกกว่าหน่อยยกลูกไปเลย
นะแม่นะ เออ
นะคะเอาถูกกว่าหน่อยยกลูกไปเลยแม่นะคะหนูเอาให้ดูนะหนูแบ่งแบบตัดครึ่งลูกให้เลยนะแม่
อุ้ยสกรีนสวยมากตัวนั้นไอ้พลอย
ไปลุ้นเอาสกรีนอ่ะ
ใช
มันออกทั้งชายทั้งหญิงนะคุณพี่
่ อุ้ยขออนุญาตค่ะ
การ์ตูนเป็นยังไงเดี๋ยวขอดึงอีกนิดนึงนะขอดึงให้มันตึงนิดนึง
ได้ อุ้ยน่ารักจัง
น้ำมันย่นน้ำมันย่น
สีดีมากนะคะแม่นะ
ป้ายบูพี่สาวป้ายบูนะคะนี่ลูกค้าแบ่งให้ยี่สิบโลพันห้าขึ้นรหัสเลยน้องเซนจ๋าดอเด็กหนึ่งหนึ่งพี่
ดอเด็กหนึ่งหนึ่งค่ะมาเลย
ดอเด็กหนึ่งหนึ่งค่ะหัวกลางหางว่าไปงานรวมชายหญิงแต่ว่านี้หนูแบ่งให้นะ
ใช่ค่ะ
หนูแบ่งให้นะพี่นะจะได้ save cost save cost ซื้อได้หลายอย่างเนาะจะได้ซื้อได้หลายอย่างวันนี้ยี่สิบโลพันห้าใครจะเอารหัส ซี เอฟ ขึ้นให้แล้วเนาะน้องเซนเออน้องพิง
ใช่ค่ะขึ้นด้านบนแล้วค่ะ ดอเด็กหนึ่งหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะยี่สิบกิโลนะ
ดอเด็กหนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหรือใครที่อยากได้แบบว่าเต็มลูกนะแม่นะรหัส
Uniqlo นี่
ซี เอฟเต็มลูกก็มีให้นะคะ
นี่ เออรหัส ซี เอฟ แม่จะยกลูกเลยก็ได้ใครดูแล้ว
ดอเด็กศูนย์แปดนะ
ใครดูแล้วว่าเอ้ยสวย สวยนะสวยนะยกลูกเลยใครว่าสวยนะยกลูกเลยใครว่าเฮ้ยหนูขอเอามาลองก่อนค่ะพี่สาวหนูยังไม่เคยเปิดป้ายนี้แบ่งครึ่งให้ครึ่งลูกแบ่งให้ยี่สิบโลลูกนึงจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะพี่สองร้อยยี่สิบ
ค่ะ เออ นะคะ
ถึงสองร้อยห้าสิบประมาณนั้น
โอเค
สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบประมาณนั้นแบ่งครึ่งลูกก็หารสองร้อยตัวขึ้น
ประมาณนั้นเลยอุ้ยเนี่ย แล้วสกรีนออกดีอยู่นะ ตัวเนี้ย
ประมาณร้อยตัวขึ้นนะคะโอ้โหขอดึงสกรีนให้ตรง
สวยอะพลอย
แม่แบบเนี้ย
เออ
แพงอยู่
มันคือของอะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
เป็นแบรนด์นะ
พวกแบรนด์แบรนด์ที่เขาเล่นกันอะลูกค้าป้ายคอป้ายแบรนด์เล่นกัน
อุ้ยนี่ ว้าว น้องบอกว่าตัวนี้ขายอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยแบรนด์นี้นะคะ
เออ
อุ้ยอันนั้นก็สวย
ไปจับเอา
ใช่
ไปจับแบรนด์เอา นี่คือแบบอันนี้คือไม่ไม่ดึงโต๊ะไม่ดึงชั้นอื่นให้เลยนะ เอาแบบไล่ไปตามชั้นผ้าหนูแบ่งครึ่งลูก หนูแบ่งครึ่งลูกให้นะคะ สวัสดีค่ะพี่สาวแบ่งครึ่งลูก
ค่ะ มาเลยมาเลย
มาได้เลย แบ่งครึ่งให้
รหัสอยู่ด้านบนแล้วลูกค้าใครเข้ามาอยากได้ครึ่งลูก
โอ้โห นี่
เต็มลูกรหัส ซี เอฟ ขึ้นให้ด้านบนแล้วนะแม่นะ
นี่นะ พี่ขาเต็มลูก สองพันเก้า
ว้ายแรงมากสวย The North Face ค่ะ
แบ่งครึ่ง พันห้าค่ะ แบ่งครึ่งเอาแค่พันห้าแม่ไม่บวกไปเยอะกว่านี้แล้ว
ขอดูก่อน โอเค
นะคะ แบ่งครึ่งลูก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะ
รหัส ซี เอฟ ดอเด็กหนึ่งหนึ่ง ถ้าเอายกลูกเลย สองพันเก้าร้อย แม่ดอเด็กศูนย์แปด
มาได้เลยนะคะลูกค้าขา
นะคะนี่นะ เนี่ยมีขอบผู้หญิงอย่างเงี้ยเนี่ยหนูให้ดูเลย
อุ้ยน่ารักอะ ทรงขอบ
ทรงขอบผู้หญิง น่ารักน่ารักวัยรุ่น พี่ขาเอาไปลงตลาด
มอชิโน่
เอาไปลงตลาดขายได้ ราคางานแบบเสื้อแฟชั่น feel นี้ hood ป้ายโกดเหรอแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูสต็อกให้ก่อนนะแม่นะ เดี๋ยวหนูดูสต็อกให้ก่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยพวกงานโกดงานหนาวจะไม่ได้จัดโปรโมชั่นแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ไม่มีโปรเลยพี่
ใช่แล้ว
นะคะงานงานหนาวตอนนี้คือแบบเก็บ <laughs> เก็บเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวเอามาทำโปรให้มา ลูกค้า
อาดิดาสค่ะนี่มา
Adidas ค่ะ ไปรีดนิดนึง
ใช่ อุ้ยนี่สกรีนสวย
งานมันมาแบบนี้ ยืดสีไม่มี อุ้ยยืดสีน่าจะเหลือแต่เอ
แป๊บนึงนะ
บี แล้วแม่ ยืดสีเหลือแต่รุ่น เอบีแล้วล่ะ
ขออีกทีก่อน
รุ่น เอ บี ถูกนะ รุ่นเอบีแม่ยกลูกแค่พันแปดนะ
แป๊บนึงนะ
เนี่ยมีดำแฟชั่นอย่างนี้ด้วยนะ มีดำแฟชั่นด้วยนะลูกค้า นี่นะคะ
แล้วยังเป็นแบบว่าผ้าดำที่แบบว่าถ้าพูดตรงๆสีไม่ค่อยติดเฟดด้วย
โอ้โห
นะลูกค้า อุ๊ย
โอ้โห
เออ เอาสีขอถ่ายป้ายหน่อยพลอย
ก็แรงอยู่ก็แรงบ้าง ก็แรงแหละโอ้
เออ
สี่สิบโลสองเก้าแบ่งครึ่งยี่สิบโลพันห้าจ้ะ
อุ๊ย น่ารัก
นะคะ ราคาตามที่ปักหมุดเลย ลูกค้ารหัสตามที่ปักหมุดเลย
ใช่แล้ว
นี่นะ
อยากได้แบบไหนลูกค้าเอาแบบนั้นนะ ใครอยากได้คุ้มๆก็เอายกก้อนไปเลยนะแม่นะส่วนใครที่แบบว่าอุ๊ยเอาแค่นี้พอมีโอกาสแล้วโกดังเอามาแบ่งให้แล้วแม่รีบเอา
ใช่ อยากอยาก ราคาแบ่งไม่ค่อยได้ทำนะแม่วันนี้พิ่เศษให้
นะ ใช
วันนี้พิเศษให้
ปล่อยให้เลย
ใครดูไลฟ์อยากได้งานแบ่งรหัสนี้เบอร์นี้อยู่แล้วนะแม่เอาไปนะคะแม่เอาไปเลย
นะคะ
แม่เอาไปเลย
ดอเด็กหนึ่งหนึ่งนะแม่นะ
วินี่
ดอเด็กหนึ่งหนึ่งนะสำหรับใครอยากได้งานแบ่งลูกค้า
อุ้ยยืดดำ เสื้อยืดเนี่ยจะขายดี ลูกค้า เสื้อยืดเนี่ยจะขายดีนะ
ปิว
เสื้อยืดเนี่ยจะขายดีนะหน้าร้อนลูกค้า ยืดสีก็ไปจนหมด <laughs> ยืดสีหนูอะลูกค้างานญี่ปุ่นก็เหลือแต่มีมีมีโกดมาลงใหม่
ใช่ค่ะ
นะคะเค ดับเบิลยู อี เหลือบ้างประปรายมั้ง เค ดับเบิลยู อี ใกล้จะหมดแล้วเปล่าโอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะจ๊ะ ตอนนี้นะแม่เสื้อยืดดำงานรวมชายหญิงนะคะ งานของป้ายบูนะลูกค้า ปกติป้ายบูขายยืดดำอยู่ สามพัน กว่าปะ ประมาณ สามพัน กว่าบาทแม่สาม
สามสองหรือสามห้าปะ
เออแล้วตอนนี้หนูมีโปรยกลูกอยู่ สองพันเก้าร้อย นะ
ราคาดีมาก
แล้วก็วันนี้มาแบ่งพิเศษให้ลูกค้าเหลือ พันห้าร้อย แบ่งครึ่ง
ถูกมากลูกค้า
แบ่งครึ่งครึ่งพันห้าร้อยนะแม่ นี่ไม่ได้แบ่งจากราคาเต็มเลยนะนี่แบ่งจากราคาโปร เออ ซื้อโปรยกลูกก็ได้ได้ถูกลงอีกนะแม่นะดอเด็ก
ดอเด็กหนึ่งหนึ่ง
หรืออะไร มองไม่เห็นเออดอเด็กหนึ่งหนึ่ง
ดอเด็กหนึ่งหนึ่งจะเป็นงานแบ่งยกลูกดอเด็กศูนย์แปดมาเลยลูกค้าค่ะนะขึ้นด้านบนให้แล้วนะคะมามาเลย
นี่ เอ อ เอาได้เลยเอาได้เลย นี่นะ
มาเลยค่ะดอเด็กหนึ่งหนึ่งนะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะได้งานยืดดำแบบนี้เลยแล้วเป็นงาน่แบบว่าที่แบบไม่ค่อยติดเฟดลูกค้าลุ้นงานสกรีนได้นะคะนี่เอองานป้ายเอาสินะ
ครับผม ใช ใช่ค่ะโอ้โห พี่ชงพี่ชา พี่ชงพี่ชา
เออ
ออกให้ด้วยแฟชั่นนะแม่งานแฟชั่นหนูแบ่งครึ่งลูกให้เลยนะแม่แบ่งครึ่งครึ่งให้นะใครจะเอายี่สิบโล หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้า
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบโลพันห้านะใครจะเอามาเลยราคาไม่รวมค่าส่งแม่ค่าส่งก็คิดไปทางต้นทางเหมือนเดิมถามหลังบ้านได้เลยเช็คราคาหลังบ้านได้เลยลูกค้านะคะแม่มันลมมันแรงนิดนึงนะแม่นะ
ดอเด็กหนึ่งหนึ่ง นะคะ ใช่จ้ะ อุ้ยสวย นี่ ใช่ลมค่อนข้างแรงนิดนะ
เอออุ๊ยมายันเสื้อแบบ มาผ้ายืดรวมหมดนะแม่ตัวเนี้ย นะคะถ้าใครจะเอาแนวแบบไปลุ้นลายวินเทจหรืออะไรอย่างงี้มีงาน ยู เอส นะแม่นะมีงานมีงาน ยู เอส อเมริกาด้วยนะ
นี่ สกรีนสวยๆเลยนะคะเห็นทรงไหมลูกค้า
วิขออนุญาตสะบัด นี่ประมาณนี้ลูกค้าขาสี่สิบกิโลสองเก้างานแบ่งให้แล้วแบ่งให้ ยี่สิบโลพันห้า
ใช่ค่ะครึ่งครึ่ง
แบ่งให้ยี่สิบโลพันห้านะลูกค้านะคะตัวอย่างประมาณนี้ใครจะเอารีบพิมพ์มา รหัสขึ้นให้แล้ว
ใช่แล้ว
รหัสขึ้นให้แล้วนะแม่นะ
ด้านบนเลยลูกค้านะคะดอเด็กหนึ่งหนึ่งสำหรับงานแบ่งนะจ๊ะยกลูกดอเด็กศูนย์แปดมาได้เลย
เออ วิ โอ้โหตัวนี้สวย
ใครจะเอานะถูกมากค่ะ
เนี่ยตัวนี้สวย
เออ
เล็กใหญ่ผสมเลยพี่ออกรวมชายรวมหญิงนะคะแบ่งครึ่งยี่สิบโลพันห้านะเอาแบ่งไปได้เลยนะแม่
อุ๊ยขออนุญาตพลิกหน่อย พลิก พลิกก้อนนิดนึงนะ
ขออีกนิดนึงครึ่งล่างครึ่งล่าง
เจออะไรข้างล่างอีกเยอะ ต้องพลิกก่อน นี่ดู
โอ้โห
สวยอ่ะอุ้ยไซส์ดีด้วยนะคะนี่อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้โห นี่
อุ้ยอยากถ่ายรูป
ลูกค้า แบ่งให้ยี่สิบโล
เพราะเดี๋ยวโชว์ให้ใหม่หน่อย ตัวน่ะ เดี๋ยวขอถ่ายแอปพลอยอ่ะ
ยี่สิบโลพันห้ารหัส ซี เอฟ ดอเด็กหนึ่งหนึ่ง
โอเค
มันลู่มันลู่
อุ้ยสวยอ่ะ
นะดอเด็กหนึ่งหนึ่ง <laughs> ไอแกะตัวนี้น่ารัก
เออมันน่ารักมากเลย
มันอยู่ในการ์ตูน
ใช่
ขอแอบดูสกรีนหน่อยโอ้โห
อุ้ยข้างล่างยังมีสกรีนอีกสวยๆเพียบเลยอะพลอย
ปึกปึกมันมาเป็นปึกเลยข้างล่าง
ใช่อุ้ยนี่สวยอีก คือโชว์เป็นทรงยากนิดนึง
พี่ ยกลูกไปเลย ยกลูกรหัสอะไรอะพิง
อ่ะโอเคนะ ยกลูกรหัสดอเด็กศูนย์แปดดอเด็กศูนย์แปดมาได้เลย
ยกลูกไปยกลูกเอาไปไปลุ้นเอานะแม่นะ ยกลูกรวมๆเอาไปเอาไปลุ้น นะใครอยากได้งานแบ่งแบ่งให้ยี่สิบโล นะคะ พี่สาวนี่นะ
เออโคลัมเบียด้วยนะ
เออ ไปไปต่อลูกค้า เดี๋ยวไปต่อเอา เอฟ เจ เก้าสาม ขอแวะงานญี่ปุ่นนิดนึงร้อยโลลูกค้าบอกโปรให้นิดนึงนะ
ค่ะ
มาบอกโปรตัวงานญี่ปุ่นนิดนึง โอ้โห ข้างล่าง
ใช่ มันยังเจอแบบสกรีนเพียบเลยลูกค้าตัวนี้นะ
สกงสกรีนมา
ใครจะเอารีบเอาเลยนะแม่นะ สกรีนออกแน่นอยู่นะ
อือหือ
จากที่เปิดรีวิวเนี่ยหนูเปิดรีวิวมาหลายลูกสกรีนออกแน่นอยู่นะ
อื้อหือ พี่ยกลูกไปก็ได้นะยกลูกไปก็คุ้ม
ใช่
ยกลูก สองพันเก้าร้อย ถ้าเอาแบ่งครึ่งอยากเอาไปลองนะคะ
ถูกต้อง
ดอเด็กหนึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะ
พี่แพทยกลูกใช่ไหมขอบคุณมากค่ะดอเด็กศูนย์แปดมานะคะ
ยกได้เลยยกได้เลย มีทั้งยกลูก มีทั้งแบ่งให้นะพี่นะ
ดอเด็กหนึ่งหนึ่ง